และแอดแม่งลอยผลกูไปหมดเลย
สวัสดีครับแอด สวัสดีครับแอดแอดสวัสดีครับอ๋อแอดแตก
ให้ยูเอาเดี๋ยวเอา
แอดแตก
ไม่อยากแตกนี่
อย่าบอกอะไรนะ
แอดแตก อยู่ไหนอ่ะ
คุณก๊อตแม่งลอยผลมังกรผมไปหมดเลย
แชะ
<laughs>
แชะ
เอ็งอยู่ไหน
เอาไปทำไมวะ
ผมตายแล้วด้วยนะ
เอ็งอยู่ไหน
เฮ้ยคุณ
ดีใจด้วย
ตายจริงดิ
ผมก็ไม่ต้องจำหรอก
อ้าวคุณตายเลยใช่ไหมี
ป ว้ามาแล้วว้าไปก่อนนะ
อ๋อคุณตายแล้วแสดงว่าผมก็ฆ่าคุณได้
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ตายยังไม่ตาย อย่าหยุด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 ตรงนั้น
คุณหายไปไหน โดนแอดทืบแน่นอน เดี๋ยวจะทำมันหรอก
เกิดมาได้สันได้โอปี
โอ้อันนี้แอด
เกิดมาได้สันได้โอปี
เอาเหรอแอด เจ้าเหรอ
ได้ผลสายฟ้าได้ผลสติง
เอาเลยเอาเลยแอดดีแอดดี แอดหนี เออ
เออโหพระอ่อยอีกละ
หนี อุ้ย
คุณอยากรู้ไหม
อุ้ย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 โอ้
วิธีกำจัดผลทำอย่างไร
ทำไมไม่ตาย
มีใครได้ยินกูบ้างไหมนะ
ไม่มีนะ
โอเคไปตายว่ะ
โอเคตามสบายไม่ห้าม
เออเมื่อไหร่คุณทูจะแอนวะเนี่ย
ให้เจานุก
ผมได้ผลดราก้อนอีกแล้วเปิด stream แจกผลเลยดีกว่าว่ะ นี่ใครเชื่อผมใน stream นะคุณดูได้เลย นี่ นีโม่รอไป กดสตาร์ทแม่งไปเลย กดไป แจกผลแล้ว นะ
ให้เจานุก
ผมได้ผลดราก้อนอีกแล
แอดมินโดนกระทืบ
้วเปิด stream แจกผลเลยดีกว่าว่ะแจกผลงานพี่
ตาย ใคร stream เหรอ
ใช่
โอเคเนี่ย
เอ
สองผล
แต่เราจะไม่ดู stream เขานะครับ
ไปโป้ยคนมาผมไปโป้ยเพื่อนมา
เราก็จะแค่
หัวร้อนระดับอัลติเมท
ทำไม GS ไม่ตายวะ
อยากได้ผลสายฟ้าเอาเวกเร็วๆว่ะ
รู้แล้วทำไม GS ไม่ตาย แอดมันเปิดไฮคีไว้นี่เอง
คุณก็อัพเดตสิ
ไฮคีสิบไว้ แอดเปิดไฮคีสิบไว้
พวกอันนั้นเกิดยัง
อ่ะ
ไอ้พวกแบบว่าแซน ยูรุเกิดยัง
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เกิดไวจัดเลยนี่
รู้หรืออะไรเกิด
เอาไข่มันนั่นน่ะ คุณอยากได้ผลโมจิคืนปะ
อ๋อ กำลังไล่ฆ่าแอดมินอยู่อะ
คุณอยากได้ผลโมจิคืนปะ
ไม่ไม่อยากได้
ไม่หนึ่งคนก๊อต
อ๋อ ถามมาดิ เอ๊แซนเกิด
เหรอ
ตี ตีด้วยตีด้วย แต่ผมกลัวตายเลยกลัวตายอ่ะ
แซนเกิดเป็ดเต แซนไม่แซนเกิดต่อเอ้ยไม่แซนเกิดปุ๊บเป็ดเกิดต่อ
อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ
มันไม่เป็นไง
ไปเอลี่กันก่อนน่ะเอลี่
แรงอะไรวะฟรีไฟแรงอะไรวะ
เอลี่เอลี่คุณด้วยเอลี่คุณแอดด้วย เดี๋ยวเราเตะ
ผมไม่แอลลี่คนบางคนแอลลี่ผมก่อน แอลลี่ผมก่อน
มาเอลี่แล้วเอลี่ยังนานแล้ว นี่
โอเค
กดสายฟ้าเอาไว้โคตรโหด
แอลลี่ผมละ มันโหดจัดเลยอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
แถม damage แรงขึ้นด้วย
โคตร มันเท่เลย คนแอนนั่นมัวจียังดีกว่าเฮ้ย
เอ้ยมันเปิดร่างสองร่างเปิดร่างสองร่าง
ทำไมเลงจังอ่ะ ทำไมเลงจังอ่ะ
อะไรแรงอ่ะ
เดี๋ยวทำไมมันครึ่งหลอดเร็วจังวะ แอดบอก
ดูสิ
แอดโปป่ะนี่
ดูสิดูสิดูสิ
ครึ่งหลอดโคตรเร็ว ป๊าบตีแม่งเลย ตีมันตีมันไอโยรุโยรุ ไอเอ้ยอย่าอัดกันอย่าอัดกัน
อืม
ป้าแม่งไปตีเลยตา ไอตีมันตีมัน ใครได้ผลนี่กูไม่ให้อยากเล่นอยากเล่น โอ้ยกูจะแตกไม่อยากเสียผลเว้ย ถ้ากูมาตีแอดทำไมวะ ใครอยากเข้า Discord พวกเข้ามันได้ในหนุ่ม
โอเค ดู
ตีแม่งแล้วลูก
เออเร็วขึ้นแล้ว
ไม่ได้ผมไม่ได้ผมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีใครได้
ไปวันนี้ดวง
ไม่มีใครได้และกูก็ได้เวลล่ะ
เลเวล4,000แล้วเอ
กูเลเวล4,500บาท
เลเวล4,000แล้วเเลเวล 4,000แล้วเฮ้เฮ้
เย้กูเวล5,000
โยรู้เกิดยังอ่ะ
เออแล้วมั้ง ดู
หรือเปล่าไม่รู้ เกิดแล้ว
เว้ยเกิดแล้วยูรุเกิดแล้วยูรุเกิดแล้ว
ยังไม่เกิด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 
เกิดแล้วไอ้สัส
แล้วโอเคโอเค เดี๋ยวเกิดแล้วเดี๋ยวเกิดแล้ว
ยาโฮล่
ตีโยลู
โอ้ รู้
แล้วปิ้วปิ้วปิ้ว
ปิ้วแตก
ไม่ได้เด้อ
ทำไมเลเวลขึ้นน้อยจังอ่ะ
แต่มันเวลมันเยอะแล้วมันบอสไอ้นี่
ใช่
EP น้อย ว่าขึ้นได้แค่นี้
ถ้าจะให้ขึ้นเยอะๆต้องตีบอสเป็ดละ
แต่ ที่บอสเป็ดทีเดียวแม่งเวล 4,000 กูบอกกันนะ
แอดมันจะเล่นกับผมอีกแล้ว
<laughs> เอ้ยแอดจะทำอะไรน่ะ อย่าฆ่าผม
แอดเปิดไฮคิดสังเกต แอดเปิดไฮคิดสังเกตผมก็เปิดด้วยเลยว่า
ไปแล้วไม่ยุ่งหรอก
แอดเปิดกูเปิดไปดิแอดเปิดเปิด
ไม่อยากยุ่ง
เอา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 เดี๋ยว
เรียบร้อยแอดแตก โอ้แห่ง อ่ะผมไฟฟ้ามาจากไหนวะยายรู้เลย
เออ เอ้ย ตาย
แอดตายง่ายซะเหลือเกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีบอลได้ดีกว่า ผมแอร์ไลน์ไว้อยู่ตีไม่เข้าหรอก
แจกผลนะกูแจกผลนะ ผลไหนกูไม่ต้องการกูแจกหมดอ่ะ มีสารด้วยนะอย่าลืม อ้าว
ครับปัจจัย
ตูม
อุ้มใคร
คุณก๊อต
ครับ
ไม่คนเล่นสตรีมผมเข้าที่คุณได้ปะ
เอาเขามีกี่คนคนดูใน stream คุณ
ก็ ไม่รู้อ่ะ คุณกล้าส่งดิสมาเลย ส่งดิสมาเลย
ตอนนี้ ใน stream มีอยู่19 คนใน stream มีอยู่19 คน
อ่า
เอาไม่เห็นจริงดิยังมอง20แล้ว
ดิส เดี๋ยว ดิส ดิส
แม่งฟาร์มจากไอ้พวกนี้แม่งเลเวลยังขึ้นเยอะกว่าบอสเลย ว่ามันไหม
แต่ว่าเป็ดเกินฝ่านะ
เฮ้ย แอด ไปยืนข้างผมทำไมนะ
แอดอาจจะกำลัง
แอดไปยืนข้างกู แอดกูได้หมดเลยบ้าง เอ้แอดเอาเปล่าแอดเอาเปล่า เอาเหรอ
เฮ้ ลอง
เอาบอกในดิส
เอา
เอาบอกเย็ดเอาบอกเย็ดเอาบอกเย็ด
เจ็ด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 
เอาบอกเย็ดเอาบอกเย็ด เอ้ยพิมพ์ดีๆดีๆ เออ
แอดกินเลย
เลย
แอดกินกูโดนตบแน่นอนเลยไปแล้วจ้า
ไหน ไหน กินยังสวย
ใส่กูครบเลย
เอ แอดกินเลย
กูออกจากนี้ไปแล้ว
แอดกินหรือยังวะนั่นน่ะ
ไม่ให้เขาไปทำไม
ไหนโชว์ skill ดิแอด
อะไรจ้าแอดแล้วตามกูได้รอยเลยจังหวะนี้ ยิน
ใครเข้ามานี้ ZAZXYY.
อ๋อคนจะ stream ผม
คน ใน stream ใน
ทำไม
stream ใครสักคนนี่แหละ
อืมตรงต่อ
ใครไปเร็วอะไรโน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 ไหนวะ
ไปแดกตุ้มเป็นกองขี้จ้าตุ้ม
ผลอะไรบอกมาผลอะไรบอกมา
เปิดไฟเยอะ
เดี๋ยวบอกอ้าวมันแดกผลพระ
เอ๊ะ
กินผลพระ
ใครกินอ่ะ
สงสัยไม่อร่อย
จริงเหรอแอมเอามาเอาได้ไหม เอาไหมผมยังไม่ได้เลยแอด อืม อืม
มีคนเข้ามาบ้างในดิสเราอะ ไม่มีเลยได้มังกรสองคนว่าและเอสต้องขอเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เรี ย ให้อะไรกูมาวะเนี่ย
เอ๊ะทำไมต้องขโมยเงินผม ไม่ดีขโมยมังกร
เอ้ยโหเก็บไฟเก็บไฟโอ้ยเก็บไว้หมดเลย ไปสักสำรองสองอันละอันเนี้ย มีอยู่เก้าเอ้ยมีอยู่หลายล้านเลย
เหลือ 9 ล้านไอ้เหี้ย
ไปเก็บไว้
ผลที่ได้มาผลเกลือทั้งหมด
นี่แหละเก็บของไว้ในตัว
เกลือทั้งหมดมี 20ร้อยล้านอัน ดีทั้งหมดมี1 อัน
กดตังไปเท่าไหร่วะหน้าตอนนี้มีอยู่3 ล้านของแอดน่าจะหมดไปหลายล้าน ดูดิโอ้ เรือ
คือ
แล้วบอกว่ากูเสียหายหลายแสน
เอาผลมา
ไม่แสนล้านเลย หลักล้าน
รับแอดหน่อย
แน่นอ
รับแอดได้ครับ
น สตรีมอะไรกันเนี่ย บอกว่า อ๋อ อย่าบอกนะว่า
นี่นะครับลิงก์ Discord กดเข้าไปเลย Nice แล้วมัน เจอพวกกระโปโลทั้งหลาย
โอ
เข้ามานี่เลย
เฮ้ย
้ ให้ให้
เราบวกกระโด
อะ
อะไร
อย่า
ใครเข้าใครเข้า
มีคนเข้ามาละแอดใครอะ
แต่ว่านั่นน่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้จัก
คนดูใน stream เปล่าคนดูใน stream เปล่า อาจจะเป็นคนดูใน stream ก็เลยนะ
คนใน stream คุณหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ของผมนะ
ใคร stream อ่ะ ไม่มีใคร stream
น่าจะผมแหละน่าจะของผมแล้ว
คุณเอาลิงก์อันเซิร์ฟวีให้เหรอ
มีไฟเอาเวกด้วย
ไม่ เอาดิงดิงดิงนะ
มีคนไฟเอาเวกด้วย
อะ
อ๋อคนใน stream ผมนี่แหละที่เข้ามานั่นแหละคนนั่นแหละคนใน
มา
อ่า
stream ผมก็นึกว่าในเซิร์ฟอันในเซิร์ฟ VIP
อ๋อ อ๋อ
แป๊บนะ ชื่อ แอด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 
ตุ้ม
อีกไม่นานเป็ดใกล้เกิดแล้วอีกไม่นานเป็ดใกล้เกิดแล้ว
เอาผลมังกรมาเอาผลมังกรมา เอาผลมังกรให้คนนี้ มังกรให้คนนี้ เฮ้ยแอดใจเย็น เอาผลมังกรให้คนนี้ เอาผลมังกรให้คนนี้ไม่
10 ล้าน
เฮ้ยแอดใจเย็น
แอดเกียนแอดเกียน
ล้าน
แอดเกียนเอาผลมังกรไป 5M แอดแม่งขาย5 ล้าน เอาไหม ใครเอาผลผมขาย1 บาท
ไม่เอา
หยอก อ่ะ
บาทจะกลายเป็น1 ล้าน
5M เอ้ย อ่ะกูซื้อแอด กูซื้อ
ยังไม่ได้หาคีราชาเลย
ไหนแอดซื้อแล้ว
เอ
แอดจะปะ5M 5
ดีงับ เออว่ะ Come on
ส่งละส่งละส่งละ แอดแม่งโกงราคาเงิน แอดเอาเงินตูคืนมาเอาเงินคืนมาแอดโกงราคาเงินเอาเงินมา แอดเอาเงินมา เอาเงินคืนมาเดี๋ยวนี้ เอาเงินตูคืนมา
อ๋อรู้แล้วแบบนี้
อ๋อตัวไฮยานะก็คือแอดนี่แหละ
แอดคืนแม่งให้นิดเดียวแม่ง ให้5,000 บาท โอ้ แอดกวนอ่ะ
เก
แอดกวนจริงี
ยน
ป้าแอดกวนเดอะเกมมิ่งไอ้อะไรขอ10 ล้าน
ไม่เป็นไร
ขอ10 ล้านไอ้ผมไม่ได้เอาซื้อผลหรอก ผมเอามาอีก
หาผลไฟอเวกอ่ะ
อ๋อ เออ
ใครเอาผลมาได้นะกูทิ้งผลละ แต่เก็บแล้วกัน
ใครมีผลไฟเอาเวกวะ
เก็บคนที่ชอบผล เด้อ แจกผลแจกผล
ก็จอยผมเข้ามาเลยครับเป็นเพื่อนกับผมนะเข้ามาเลยครับจอยทางผมนะครับ
เมื่อไหร่คุณทูตจะมาวะ ก็จะมาในชาติหน้า อยากได้โมจิ ไม่
เอาคุณโต้เอาลิงก์ให้หน่อยเอาลิงก์เซิร์ฟวีให้หน่อย
เธอพี่ใคร
เซิร์ฟวีผมเซิร์ฟวีคุณนั่นแหละ
อาจจะวีผมวีผม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอเล่นก่อน
เซอร์วี่คุณหรือเซอร์วี่ใครเนี่ยเซอร์วี่ผมเซอร์วี่ใคร
อันนี้ที่เซิร์ฟวีที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ย
อ๋อไม่ใช่เซอร์วี่ผม
วีผมวีผม
จะส่งลิงก์ส่ง
คุณส่งลิงก์ได้ไหมเอาลิงก์ส่งลิงก์มาทางดิสเลย
ไม่ใช่
มังกรไม่มีขอโทษด้วยเอาโมจิไปแทนแล้วกัน
คุณส่งยัง
งั้นก็ทิ้งโมจิแล้วนะ ใครจะเอาก็เอา
คุณส่งยังงี้อ่ะ
ชื่อคุณมาสิ
ชื่อคนดูผมเหรอ
เอ้ยนี่เกิด
ก็ชื่อคุณมา คุณไม่มีชื่อ
อันนี้ชื่อคนดูผมอ่ะ
ไหนวะ อันนี้ใครวะ
ชื่อคนดูผม
อะไร What the fuck กลับมาคุณทุน ทำไมคุณทุนวันนี้อ่อนนานจังวะ แบบไหนเรามาไปดูเป็ด อ้าวแตก ไหล
แป๊บ ให้น้องอาบน้ำเสร็จก่อน
AFK รอเป็ดเกิด ไอเป็ดโง่ มึงจงเกิดซะ ไม่งั้นกูจะฆ่ามึง เดี๋ยวมานะแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอ้ผมมีเงินเป็นร้อยล้านเนี่ย มัน save ไม่ได้อ่ะ save เงิน save ยังไง เออก็เข้าตามผมมา เข้าตามผมมาเลยผมเปิดเซิร์ฟกัน
โอ๊ยแพทก็เคย ยิ่งตบยิ่งพัง ตกร่อง เห็นริ้วรอย รูขุมขนชัดโดนมาหมดแล้วจ้า งานผิวดีต้องมีไฮยา ใหม่ซิสซูซิสไฮยาแมทไฮยาลูรอน 99%รองพื้นฉ่ำแต่ไม่มันเยิ้มแป้งคุมมัน แต่ไม่แห้ง ปกปิดเนียนกริบ ติดทนไม่ติดแมสไฮยาแมทจากซิสซูซิสเนียนกริบ
ทำไมกูตายวะ
อ้าวซวยจัดผลหายจริงด้วย
พี่ทำไมกูตายวะ
เฮ้ยไม่ใช่แค่ผลปีศาจ
สมุดหาย
สมุดด้วยสมุดด้วย
ใช่ไงเพิ่งรู้อะ
เพิ่งรู้
อะไรหายคุณเป็นไร
สมุดสมุด
คุณเป็นไร
คุณเป็นดวงดีไง
แป๊บนะเดี๋ยวไปดูสถานแบบ
โอ้ซวยจัด
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กนะครับ จังหวัดสระบุรี
ตูก็ save เอาไว้แล้วนี่แล้วทำไมมันไม่ได้
วันนี้เนี่ย มา บรรยากาศแบบอยู่ท่ามกลาง
ใช่เหรอ
เจอแล้วแต่มันหาย
ฝูง ผมมาบ้านคนคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าพี่ซีนนะพี่ซีนเนี่ยเขาเป็นคนเขียนบทละครนะหนังข่าวนะเขามาปลีกวิเวกอยู่ตรงนี้ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกะ
จบแล้วครับ
เด
ว่าให้พี่ซีนมาเขียนบทรายการหม่องขนาด
ท เดท
เข้าไปหาเขาเลยแล้วกันนะครับ ที่บ้านเขาก็อยู่กลางน้ำอยู่แบบโอ้โห เต้น นี่คือพี่ซีน
โอ้ฝนหายก็ต้องอยู่ stream
ละครให้ผมอยู่